พระพุทธองค์ได้ทรงทำนายไว้ในพุทธทำนายเกี่ยวกับมนุษย์ทั่วโลก ในยุคสมัยที่มนุษย์ขาดกุศลธรรม จิตใจเสื่อมโทรม มีแต่ความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ฆ่ากันเอง จนอายุของมนุษย์เริ่มถอยลงเรื่อยๆ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย จักมีสมัยที่มนุษย์เหล่านี้ มีบุตรอายุ สิบ ปีในเมื่อ มนุษย์มีอายุ สิบ ปี เด็กหญิงมีอายุ ห้า ปี จักสมควรมีสามีได้ รสเหล่านี้ คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และเกลือ จักอันตรธานไปสิ้น มนุษย์จะกินหญ้ากับแก้ หญ้าชนิดหนึ่ง เป็นอาหาร เปรียบเหมือนข้าวสุก ข้าวสาลีระคนกับเนื้อสัตว์ จักเป็นอาหารอย่างดี ในบัดนี้ฉันใด ในเมื่อมนุษย์มีอายุ สิบ ปี หญ้ากับแก้ ก็จักเป็นอาหารอย่างดี ฉันนั้นเหมือนกัน กุศลกรรมบท สิบ จักอันตรธานไปหมดสิ้น อกุศลกรรมบท สิบ จักรุ่งเรืองเหลือเกิน แม้แต่ชื่อว่ากุศลก็จักไม่มี และคนทำกุศลจักมีแต่ไหน มนุษย์นั้นจักไม่ปฏิบัติชอบในมารดา จักไม่ปฏิบัติชอบในบิดา จักไม่ปฏิบัติชอบในสมณะ จักไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ จักไม่ประพฤติอ่อนน้อม ต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูล เขาจักไม่มีจิตคิดเคารพยำเกรงว่า นี่แม่ นี่น้า นี่พ่อ นี่อา นี่ป้า นี่ภรรยาของอาจารย์ หรือว่านี่ภรรยาของท่านที่เคารพทั้งหลาย สัตว์โลกจะถึงความสมสู่ปะปนกันหมด เปรียบเหมือนแพะไก่ สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอกฉะนั้น สัตว์เหล่านั้นต่างก็จะเกิดความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดจะฆ่าอย่างแรง กล้าในกันและกัน สัตว์เหล่านั้น บางพวกมีความคิดอย่างนี้ว่า พวกเราอยากฆ่าใครๆ และใครๆก็อยากฆ่าเรา อย่ากระนั้นเลย เราควรเข้าไปตามป่าหญ้า สุมทุมป่าไม้ ระหว่างเกาะหรือซอกเขา มีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารเลี้ยงชีวิต เมื่อล่วงเจ็ดวันไป เขาพากันออกจากป่าหญ้าสุมทุมป่าไม้ ระหว่างเกาะซอกเขา แล้วต่างสวมกอดกันและกัน จักขับร้องดีใจอย่างเหลือเกินในที่ประชุมว่า สัตว์ผู้เจริญเราพบเห็นกันแล้ว ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือ ลำดับนั้น สัตว์เหล่านั้นจะมีความคิดอย่างนี้ว่า เราถึงความสิ้นญาติอย่ากระนั้นเลย เราควรทำกุศล ควรทำกุศลอะไร เราควรงดเว้นปาณาติบาต ควรสมาทานกุศลธรรมนี้แล้ว ประพฤติ เขาจักงดเว้นจากปาณาติบาต เราควรงดเว้นจากอทินนาทาน ควรงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร ควรงดเว้นจากปิสุนาวาจา ควรงดเว้นจากผรุสวาจา ควรงดเว้นจากสัมผัปปลาปะ ควรละอภิชฌา ควรละพยาบาท ควรละมิจฉาทิฏฐิ ควรละธรรมสามประการ คืออธรรมราคะ วิสมโลภ มิจฉาธรรม อย่ากระนั้นเลย เราควรปฏิบัติชอบในมารดาในบิดา ปฏิบัติชอบในสมณะ ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูล เพราะเหตุที่สมาทานกุศลธรรมเหล่านั้น เขาเหล่านั้นจักเจริญด้วยอายุบ้าง จักเจริญด้วยวรรณะบ้าง